ハッピーシンセサイザー君の胸の奥まで届くようなメロディー奏でるよ。
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนามิอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ju-On The Grudge นะคะ โอ้ย ใจจริงก็ไม่อยากจะเล่นนักหรอกไอเกมเนี้ย นะ แต่ก็คือเข้าใจว่าเมื่อ ในเมื่อคนมันขอร้องมาเราก็ต้องเล่น ที่จริงเกมเนี้ย มีคนขอร้องมาตั้งแต่ channel เก่าแล้วล่ะ แต่คือแบบขี้กลัวไง เออ แต่ช่วงนี้ก็เลยแบบ และอีกอย่างช่วงนี้ก็เริ่มแบบ ไม่ค่อยขี้กลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว โอเคก็เลยทำใจเล่นๆมันซะ อาจจะตกใจบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ คงไม่ถึงตายอ่ะ จริงมาก นะสำหรับเกมนี้ ไม่รู้อ่ะ คือเนื้อเรื่องมันเป็นไง แต่ตอนเนี้ยเราต้องตามหาหมา นั่นไง หมาที่เราตามหานี่มันชื่อไอวี่เนาะไอวี่ ไอวี่ เฮ้ย ไอ้มัน ไอ ไอเด็กเวนไอ ตกใจแป๊บ โอ้แบบใจเต้นตุบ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 เลย มันโผล่มาอย่างเงี้ยเหรอ มาทีก็ง่าวใส่หน้าเลย มัดข่วนหน้าแม่ม แหม ฐาน ฐานไฟฉาย บาร์แบตเตอรี่ ฐานไฟฉายตากบ ถ้าเป็นแบบสมัยแบบเรายังเด็กๆอะไรเงี้ย ฐานถ้าฐานหมดก็ต้องแบบกระทืบกระทืบกระทืบ อืมมันนอกจริงอะ ช่างมันเถอะ วิอะไรอะ ฐานอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ เยสกุญแจ เอาไว้เปิดประตูเมื่อกี้อะดิที่เจออี ไอ เด็กนั่นอะ อุ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย ห่ามันเล่นกูละ คงไม่มีอะไรใช่ไหม ไอ้ห่าแล้วเกมนี้มัน บอกตรงเลย ช้ามากอะบังคับยากชะมัดเลย กว่าจะเดินได้ อืม ไอวี่ก็เห่านั่นแหละ มึงเข้ามาทำไม เฮ้ย ไอเด็ก อยู่ปะวะ แหมไม่อยู่เว้ย อ้าวหมาหาย ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลย หมาหาย เฮ้ย พอง ทุกครั้งที่เปิดประตูแบบเสียว เสียวมาก แม่งเอ้ย คงไม่มีอีกนะ โอ๊ย ไอ้เหี้ย ไป ไป ไอ้สัส โอ้ ไอ้เหี้ย แม่ง เอาซะกูตกใจเลยอะ เฮ้ย ไปยังวะ เออ ไปแล้วนะ แม่ง ไอ้เหี้ย เมื่อกี้เขาตกใจเลย คือแบบมาแบบหน้าลงหน้าแดงเลยอะ เลือดเต็มหน้าเลย อืม เสียงอะไรวะ โอ้ย เดี๋ยว คืออยากจะบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่บ้านอะอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวแล้วพัดลมมันอยู่ข้างหลัง ว้าย ไอ้ ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้ แม่ง ลูกใครวะ มาแล้วก็หายสัตว์เอ้ย ตกใจหมด เสียงว้าย เฮ้ย มองตรง ตกใจอะ โอ้ย โอ้ มี มี มีสโลว์ อะไรมาแวบอีกแล้ว อืม ขนลุกอ่ะ พัด พัดลมอยู่ด้านหลังแบบ โอ้ อะไรแบบขนลุกอะ หนาวมากอะตอนเนี้ย อยู่คนเดียวอีกต่างหาก เฮ้ย ว้าย แม่ง ให้กูได้พักมั่งก็ได้ มันมาแบบทุกนาทีเลย โอ้โห ตกใจชิบ ไม่อยากจะเปิดประตูเลย แต่ก็ต้องเปิด โอ้โห ดนตรี มันสโลว์ด้วย อืม โอเค ยังไม่โผล่มานะ อืม เสียงแมลงใช่ไหม มันมืดมากอะ มองไม่ค่อยเห็น อืม ประตูล็อก กำ อืม อย่างเงียบ อุ๊ย ถ่านไฟฉาย เย้ ไอ้กุญแจเราไม่ซีเรียส เราซีเรียส ถ่านเนี่ยแหละ ถ่านหมดนี่มีเรื่อง แม่ไอ้ถ่านนี่ก็หมด หมดไวจริง โอ้ย โอ้โห แบบ มึงจะช้าไปไหน โอ้โห ตายละ ยิ่งกูกลัวอยู่ อืม โอ้ย บรรยากาศ โอ้โห เลือด ว้าย ไอ้สัตว์ โอ้ ไอ้เหี้ย ไม่น่าหันไปเลย โอ้ย ตายละ แล้วกว่าจะเล่นจบมันจะนานแค่ไหนวะเนี่ย อืม ชิบหาย เสียงแมวที่ไหน เฮ้ย ในลิฟต์เหรอ เอ้ย ไฟฉายอีกก้อน เอ้ย ไม่ใช่ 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 สายตาไม่ค่อยดีเลยว่ะ เฮ้ย น่ากลัวชะมัดเลย ห้องนี้ปะ มันไม่มี ไปแล้วมั้ง โอ้ยยังจะฉายอีกเนาะ ใช้ไม่ได้ เพราะมันไม่มีกรนี่นะ สงสัยไม่ใช่ห้องนี้ละมั้ง แล้วมันที่ไหนอะ อืม เสียงเดิน อืม มึง เสียงอะไรดังอะ อะไรดังไม่รู้ว่าตอนนี้กูกลัวมากเลยเนี่ย โอ้ยเดินก็เดินช้า เอฟเฟกต์ก็แบบ เฮ้ย ขนลุก เฮีย แม่มเอ้ย มันดังทำมะเขืออะไรวะ อะไรอ่ะ อุ๊ย หนูตายด้วย แหวะ น่ากลัว หุย เหี้ยเหี้ยเหี้ย โอ้ยขนลุก มาเอ้ย เอากำเปิดไม่ได้ เอาเปิดได้เปิดได้ แง ไม่มีอะไร อืมไอตอนนี้อะยัง เชื่อดิเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็มีอีก ไอ้ยะ สองอย่างเลยแสดงว่ามีทั้ง ถ่านกับกุญแจใช่ไหม อืมอันนี้ก็ถ่าน เย็ด ถ่านไฟฉายตากบ เฮ้ย คงไม่มีอะไรมากเว้ย ไม่ใช่ว่ะ power switch ไอ้เครื่องที่พังเมื่อกี้เปล่าวะ เฮ้ย ไอ้เด็ก ไอ้เด็กเปรตนี่อ่ะ ว้าย เปิดประตูนี่มึงยังจะลีลาอีกเนาะ โอเค เฮ้ย ใครแม่งโทรมาอีกวะ โอ้ ชัดเลย นั่นไงนั่นไง แม่งเล่นงานกูละ ชัวร์ อืม เอิดเอิดเอิด เย็ด แสดงว่าลิฟต์ใช้ได้แล้วล่ะไอลิฟต์เมื่อกี้นะที่ขึ้นไป ก็ แล้วก็ต้องขึ้นไปอีก เฮ้ย มึงจะเดินนานขนาดนี้นะ เย้ลิฟต์เปิดแล้ว กูไม่ชอบมาพากลว่ะ โอ้ยหิวอุ้ย อุ้ยขอโทษเธอไม่ได้ตั้งใจเอียอย่า สัตว์เดี๋ยวเหยียบหัวเลย ว้ายไปไปไกลไปไกล มาไงวิ่งวิ่งเอวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง เอาไม่วิ่งอย่าอยู่ทำไมอะ อืม อย่าหันหลังอย่าหันหลังเอ้ย ไม่หันหลังมันดักกูหน้าเลยดักหน้ากูเลย อ้ายไปไกล เอวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง โอ้ยแม่งเอ้ยดักหน้าดักหลัง มึงจะเอาไงกับกูอืม ไม่มาแล้วนะ โอเค อืม ไปแล้วมั้งนะ โอ้ยขนลุก ในที่สุดก็เข้าลิฟต์มาได้แล้ว อุ๊ย ไอวี่ มาไงเนี่ย ห้องห้องบ๊อกบ๊อก ไอวี่จังไอวี่จังไอวี่จังเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะเว้ย เฮ้ยเห่าอะไรอะไอวี่ เฮ้ย เฮ้ย เอาชิบหายหมาโดนแดก ไอวี่ เอา อะไรอีกวะเนี่ย อ่า อ๋อ ขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะไว้เจอกัน part หน้าบ๊ายบาย เย้